สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะมา Magic White Moon ได้ล้างไพ่สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่เกิดวันจันทร์นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของคุณในสัปดาห์หน้านี้ก็คือตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ วันที่8อ๋อลืมบอกไปวันนี้เป็นวันที่7เดือน7ถือเป็นฤกษ์ดีเป็นตัวเลขที่เป็นศาสตร์แห่ง ความเก่าแก่ ตัว Magic White Moon เองเป็นคนที่เรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเลข7เนี่ยเป็นอะไรที่ ดี มันดีมากแต่ว่าค่อนข้างช้า หรือว่าเรื่องในเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆแต่ว่า เรารอได้ถ้าเกิดว่ามันจะดีเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าตัวเลขนี้เป็นเลขที่มงคลมากๆเป็นเลขของครูบาอาจารย์ด้วย วันนี้เราก็เลยตั้งใจมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ คนที่ดูคลิปที่แล้วไปแล้วหรือว่าเป็นชาวส่องคือไปส่องคนที่เกิดวันอาทิตย์หรือมีคนที่ตัวเองแบบ อยู่ในใจอะไรเงี้ยเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ก็มารอดูคลิปของคนวันจันทร์บ้างนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่อยากดูคลิปของคนวันอื่นๆก็ข้ามไปดูคลิปของตัวเองได้เลย อ่ะเราเริ่มกันเลยเนาะ ใครที่อยากให้คลิปนี้ตรงกับตัวเองนะคะช่วย นึกถึงครูบาอาจารย์ของตัวเองแล้วก็เปิดดวงให้ Magic White Moon ได้ดู ไพ่ เป็นไพ่ Oracle สำหรับนี้นะคะเทพสังหรณ์ให้กับคุณด้วยนะคะ เริ่มเลยเนาะ ความรัก ในสัปดาห์หน้าของคนที่เกิดวันจันทร์ที่จะเข้ามาดูคลิปของ Magic White Moon นะคะ คุณจะได้พบเจอกับอะไรบ้าง เอาเป็นว่าถ้าคุณเข้ามาดูในช่วงไหนอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นสัปดาห์นี้ที่เป็นตั้งแต่วันที่8กรกฎาคมไปนะคะอาจจะเป็นในช่วงเวลาอื่นแล้วเปิดเข้ามาเจออะไรเงี้ยก็คุณก็นับไปอีก7วันว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอกับสิ่งนี้เนาะความรักที่ดีหรือว่าคู่ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยลักษณะเขาจะเป็นยังไงหรือว่ามีอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพท่านองค์เทพที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ตื่นเต้นไหมอะ Magic White Moon ตื่นเต้นมาก มันคือการทำคลิปครั้งแรกแล้วก็แบบปกติอะเราแค่ดูดวงให้คนอื่นเนาะเรายังไม่เคยแบบว่ามานั่งเปิดไพ่แบบหน้ากล้องอะไรแบบเนี้ย พูดตะกุกตะกักก็เห็นใจนะคะ เห็นใจ <laughs> สงสารเขา เขาก็คือเราเนี่ยแหละ พยายามจะ เป็น รูปแบบสักรูปแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวของตัวเองอะเนาะดีสุดแล้ว อุ๊ย เขาเรียกว่าอะไรอะคือคนวันอาทิตย์ว่าดีแล้วอะคือแบบได้เจอคู่ได้ตกลงปลงใจคนวันจันทร์ค่ะซึ่งก็คือ Magic White Moon เอง <laughs> มงลงค่ะคุณตายแล้วมงลงค่ะ คุณจะได้คู่ เรียกว่าคู่ไหม หมายถึงว่าคนที่คุณมีคนในใจ นี่ไพ่ใต้สำรับนะ ออกมาบอกแบบนี้เลยนะ ครูบาอาจารย์ท่านมาการันตีนะ confirm ว่าการเปิดไพ่ทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นการบ่งบอกถึงดวงของแต่ละคนที่เข้ามาดูนะคะ ไพ่มงลงอันนี้ Magic White Moon อยากจะบอกว่ามันเหมือนกับว่าอะไรที่คุณมุ่งหวังอะไรที่คุณตั้งใจอะไรที่คุณแบบรอคอย มันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะมงลงที่คุณแล้วค่ะ เพื่อนๆจะร่วมแสดงความยินดีกับคุณนะคะใครที่อิจฉาก็ปล่อยเขาอิจฉาไปนะคะแต่ว่า เมื่อไหร่ที่มงลงที่คุณ คุณยินดีได้เลยค่ะเขามาแล้วค่ะ อะไรที่มุ่งหวังที่ตั้งใจไว้ก็ใครมูอะไรไว้ก็ตามนั้นขอขยับกล้องนิดนึง ผ้ามันเลื่อน เปิดกันแบบตื่นเต้นตื่นเต้น คู่ของคุณ โอ้โห ทำไมดีอ่ะ วันจันทร์เราดี วันจันทร์เราดีวันจันทร์เราเป็นมงคล คือคู่ที่จะเข้ามาหรือว่าคนที่คุณมุ่งหวังหรือคนที่คุณมูไว้ใดๆต่างๆนานาพระแม่ลักษมีมาให้พรนะคะ คุณเคยไปไหว้พระแม่ลักษมีไหมถ้ายังไม่เคยนี่วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์ รีบไปไหว้ <laughs> อันนี้เป็นไพ่ใบที่2นะแต่เราอยากโชว์ให้คุณดูก่อนว่า พระแม่ลักษมีท่านมาอวยพรนะเนี่ยดูดิมงก็ลงความสวยงามองค์ประทับร่าง ได้เพชรนิลจินดาอย่างนี้คือถ้ามองถึงในเรื่องนี้คือความมีเพชรนิลจินดาในภาพอ่ะมันเหมือนกับว่าคนที่คุณจะได้มาหรือคนที่เขาจะเข้ามาหาคุณในอาทิตย์หน้าเนี้ย เขาจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมีความสว่างไสวเป็นคนที่มี value อ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คำว่า value ในที่เนี้ยคุณจะรู้สึกได้เองว่ามันมีคุณค่าต่อหัวจิตหัวใจคุณอ่ะ เข้ามาแล้วมันทำให้เราแบบสดชื่น มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องร่ำรวยนะเพราะว่าความร่ำรวยอ่ะมันแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ ถ้าสำหรับ Magic White Moon เองอ่ะคือถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เราสุขใจทำให้เรามีความสุขเรายิ้มได้ในทุกวันอะไรเงี้ยนั่นคือเพชรนิลจินดามันคือแบบมันคือพรอันประเสริฐหรือว่า มองว่ามันเป็นโชคเป็นลอตเตอรี่คือถ้าเราได้ลอตเตอรี่รางวัลที่1คือโชคดีที่สุดใช่ไหม คู่ก็เช่นกันนะคะคือถ้าเกิดว่าเราเจอคู่ที่ทำให้เรามีความสุขแล้วเขาเป็นคนดีเป็นคนที่น่ารักกับเราอ่ะนั่นคือเขาเป็นคนดี คือ นั่นแหละเนี่ยคุณจะได้สิ่งนี้ ในสัปดาห์หน้าเขาจะเข้ามาหรือคุณจะเริ่มแบบ มีอะไรที่ได้สิ่งนี้ ชิงไหวชิงพริบ คุณคนที่ยังไม่เคยเจอคู่ของคุณคนนี้หรืออาจจะแบบเคยเจอกันแล้วในการเรียนการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่าคนนี้เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีเป็นคนที่ ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ พูดคุยแล้วสนุกพูดคุยกันแล้วรู้สึกแบบว่าสามารถคุยในเรื่อง deep talk ในเรื่องที่มันแบบลึกซึ้งหรือมันคุยกันในเรื่องที่แบบ มีการประลองความคิด กันได้ตลอดเวลาไม่เบื่อเอาง่ายๆคือ อยู่ด้วยกันแล้วคุยกันแล้วสนุกสนานคุยกันแล้วแบบ คนนี้ทำไมมีความคิดดีจังเนี่ยเขาจะเป็นคนลักษณะแบบเนี้ยเป็นคนฉลาด ดูเป็นคนฉลาดคือ ฉลาดพอกันเขาเรียกว่าทัดเทียม ในการคุยกันหรือในการแบบคบหากันน่ะคือเขาไม่ได้มาเอาเปรียบคุณนะแต่แค่เขาเป็นคนคิดเยอะอะ เป็นคนคิดเป็นคนวิเคราะห์เป็นคนแยกแยะเราอย่าไปรวมกันคือพอเขาเป็นคนแบบนี้เนี่ยถ้าคุณชอบคนลักษณะนี้นะเป็นคนที่แบบทำอะไรต้องคิดทำอะไรต้องวางแผนเป็นคนรอบคอบเงี้ย คนลักษณะแบบนี้จะเข้ามา เขา จะเป็นคนที่เข้ามาพิชิตหัวใจคุณได้เพราะว่ามงลงที่คุณเนาะ หรือมงลงที่เขา สลับกันได้อาจจะเป็นอย่างนั้นคือถ้ามีคนที่มาจีบคุณนานแล้วแล้วเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้เป็นคนฉลาดเป็นคนเฉลียวเงี้ย magicwhitemoon ก็ว่าคุณก็น่าจะรับไว้พิจารณาเนาะ อยู่ด้วยกันแล้วก็สนุกดีอะสำหรับคนที่เป็นคนแบบคุยกันแล้วแบบ ความรู้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทัศนคติไปในเชิงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่สำคัญดูไพ่ใบนี้ คุณคะ มันดีอะ ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องเป็นผู้ชายกับผู้ชายนะคือหมายถึงหน้าไพ่เขาหมายถึงว่าคุณจะเป็นเพื่อนกัน ไม่ใช่อีก คือพูดอย่างนี้เดี๋ยวงงคือคุณจะอยู่ด้วยกันแบบเพื่อนที่อยู่ด้วยกันไปจนแก่ มันไม่จำเป็นต้องแบบความรักมันจะเป็นแบบ คือบางคนก็คาดหวังความรักที่มันแบบหวือหวาเนาะแต่ magicwhitemoon มองว่าถ้าคุณแบบมีความรักแล้วยั่งยืนคืออยู่ด้วยกันแบบเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็รักกันไปยาวนานแบบรักน้อยๆรักนานๆอะไรเงี้ย magicwhitemoon ว่ามันเป็นความแบบ ความรักที่ดีอ่ะเป็นความรักที่มั่นคงอ่ะแล้วมันยั่งยืนไม่ต้องหวานมากแต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่นดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะคุณจะเจอคนคนนี้ มันดีใจไหมอ่ะมันน่าดีใจเนาะคืออาจจะไม่ได้แบบว่า ต้องอวดใครหรือต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณดูแลกันนะดูดิ เขาแบบ เขาจูงมือกันไปจนแก่ดูสายรุ้งข้างหลังเห็นไหม สายรุ้งข้างหลังนี่คือสวยมากเนาะถ้าคุณอยู่ด้วยกันไปจนถึงวันนี้แล้วคุณยังจูงมือกันอยู่อ่ะ ตายไปคุณก็ไม่น่าเสียดายแล้วเนาะ เออ จริงเนี่ย แล้วเป็นคนวันจันทร์ไง ฉันเองดิฉันเอง ดีใจอะ่ะ ก็ขอให้ทุกคนได้เจอกับความรักที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงยืนยาว เราอาจจะไม่ได้เจอคนที่หวือหวามากนัก แต่ว่าเขาดูแลเราดี เราดูแลเขาดี ต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ทัศนคติไปในทิศทางเดียวกัน รวมทั้งมงมาลงที่คุณแล้ว เยี่ยมปะล่ะ และสำหรับวันจันทร์ก็โอเคนะคะ ก็คุณที่อยากเจอคู่ดีๆ ที่ magicwhitemoon พูดตั้งแต่แรกคลิปเลยก็คือ ไปไหว้พระแม่ลักษมีซะหน่อย หรือว่าไปไหว้เทพสตรีอาจจะเป็นพระแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่คุณแบบเคารพนับถืออะไรเงี้ย แต่ว่าท่านใดที่ไม่ได้เคารพเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้บูชาอะไรเงี้ยไม่เป็นไรนะคะ ก็คือคุณทำดีคุณก็ได้ดี บอกเลยว่ามันดีอะมงลงแล้วปลาบปลื้มตื้นตันใจ ไปแล้วค่ะ